แม่น
ว่าห้างนั้นก็ซี่ห้างนี้ก็
เพราะว่าห้างนั้นก็ซี่ห้างนี้ก็ซี่เลย
สวัสดีครับ นี่ พบกับช่องอีสานทำมาหากินครับ ตอนนี้ผมมาหาห้างนิ่มครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วห้างหนึ่งครับ นี่ครับ พานเบนบอกว่า มึงหันนี่ได้แล่นนะครับบ่ใส่ควน มันจะใหม่ว่าเราเบน
ไม่
พออีกข้างหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังที่ขึ้นตัดครับ เฮ้ยอย่าไปตัดออกอย่าไปตัดออก มันจะไหมปลาดิ เอาพอมีควนครับพ่อ
เบิ่งแม่มันแม่ว่าเป็นตาย้านเป็นหน้าเป็นหน้า
เออ เอาให้มันมีควนด้วยอย่าให้มันลุกอย่าให้มันลุก
หยุดเถอะใจด้วย
เออดับดับดับอย่าให้มันมีควน อย่าให้มันลุกอย่าให้มันลุกเบนอย่าให้มันลุก ตอนนี้ พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว เออ ตอนนี้พานเบนครับ กำลังขึ้นครับ ดับดับอย่าให้มันลุก
เมื่อเขาจะเคลียร์ให้มัน
มันเป็นเออเหยียบเหยียบเหยียบ เออ พานเบนกำลังตัดออกมาครับ รอชมครับ ผลงาน มันเป็นยังไงไปแต่ยืนบ่ เออ โอเคนะครับ พานวัดมารับเลยครับ เรียบร้อยครับ ผลงานครับ สวยงามครับ สวยงาม คุณยังไปหาขวดนี่สวยงามครับเหมือนนี่สองห้างครับ ปุ่นปุ่นขวดทั้งปุ่น เออย่างไปหาห้าง ย่างไปหาห้างเลย เออ ถือว่าสวยงามอยู่นะครับ โอเคครับ นี่คือวิธีการเอาแม่นิ่มออกครับ จากรัง เขย่าเขย่าเขย่า เออ ตัดออกนะเล่มๆออกนะ เคาะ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  เออ ไป หาเบิ่งอีกต่อไปครับ
เอาไปต้องพูดว่าห้างงาต้นนั้นก็ซี่ไปหันต้นนั้นก็ซี่ไปนี่เพื่อน
ไป
ไปต่อ
ออกตามหาครับ ทำลาห้างนิ่มครับมื้อนี้ หากันแบบสดๆเลยครับ บ่ได้เตรียมการบ่ได้หาไว้ทาบ่ได้หาไว้ บ่ได้เตรียมนะครับ ต้นนี้ก็เป็นตะมี่เหรอ
กับพวกควายวันนี้ที่อันนี้กูเลย
แม่นปะ พี่ทั้งผีเป็นตะมี่
ยังอย่างนี้
โอเค คอยหกหก
กบคอยกบคอย
คอยกบคอย
งามสิวตั้งอยู่
พูดงามสิอยู่ทั้งหมดวัดอยู่
มา
งามทางที่ทางสี่คนเลย งามเลย
น้ำบีก็จะมีเด้ เห็นปะ เห็นปะ เห็นปะ
ว่ามัว
ดูกันนะ ยางตามพันเป็นไปเลยครับ มันเนี่ยผมอาจจะโชคดีก็ได้ครับ พออีกครั้งนึงก็ได้ครับ เออ เอา เจอแล้วครับเจอแล้วครับ โอ้โห ผมมาพอหั่งเพิงมาเจอรังผึ้งนะครับ มาหานิ่มพอหั่งเพิงครับ
เปิดห้างอีกห้างหนึ่ง โอ้โหยืนเทิงพุ่น
เฮ้ย เฮ้ย
พุ่น หกปลานี่ขึ้นอยู่บ่พุ่น
โอ้ย ใช่แล้วเฮ้ยคือบ่เห็น
มันแม่นบ่เนาะ
จักแมนบ่แมน โมแมนได้พันเบน พันเป็นตัวแล้ว เอามาเบิ่งห้างเพิงก่อนครับ อ้าวเซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์ บ่ได้เตรียมการนะครับ บ่ได้เตรียมการหยังเลยนะครับ ไปไหนพันเบน
โอ้ยพี่ว่างจนผมมาเที่ยวแรกผมจะมาห้างยัง
โอ้ ห้างไงนะครับห้างไงอยู่
ว่ามัน
ห้างไงอยู่ครับ
จะมองได้เหรอ
โอ้ โอ้ โอ้พระเจ้า
มาแบบบ่ได้นัดหมาย
บ่ได้นัดไม้นะครับ โอ้หัวหนำใหญ่อยู่ดิหัวหนำใหญ่อยู่
บ่ได้เตรียมการไว้ก่อน ทำไงมันบ่
โอ้
โอ้อุดปูเดียว
นี่นะครับ เจอแบบบ่ได้นัดไม้ครับ โอ้ สวยงามนะครับสวยงาม
ทางจนไปอัน
หัวหนำสวยงามครับ
หางก็บอกม่วง
หางก็ม่วง
โอ้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งข้างใต้เบิ่งข้างใต้ โอ้ เป็นอย่างที่เซอร์ไพรส์แห้งครับ โอ้หัวน้ำใหญ่นะครับ หัวน้ำก็ถือว่าโอเคอยู่ครับใช้ได้ครับ เบิ้งนี่ครับไต่ห้างครับ เมื่ออยากสั้นแน่นะครับ เพราะว่า ใส่กล้องโทรศัพท์ถ่ายอัดวิดีโอครับเพราะว่า บ่ท่านมีกล้องครับ
สามารถย่างไปข้างนอกไอ้จนพวกคอยข้างนอก
โอ้ เซอร์ไพรส์แห้งครับเซอร์ไพรส์แห้ง เป็นยังไงครับพันเบ็น ฟุกแห้งกันวะ โอ้ อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ เป็นยังที่เซอร์ไพรส์แห้งครับ อ่ะ เดี๋ยว ถ้ามาเอาเพิงเดี๋ยวผมจะเฮ็ดอีกคลิปนึงนะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำแน่นะครับ ช่องไม้ครับ ช่องไม้มาครับพานเบนครับ แล้วก็พานวัด โอเคนะครับ หอดมือเอาผมจะเฮ็ดคลิปอีกคลิปนึงนะครับ